เดี๋ยวเมนูนี้จะเป็นยำปลาสลิดทอดนะครับได้ให้ผู้ช่วยเอามะม่วงมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเป็นคนจัดเครื่องยำนะครับตอนนี้ก็จะมีมะม่วงหอมแดงกับขึ้นช่ายแครอทหั่นฝอยสักนิดนึงอันนี้เป็นหน้าของหน้ายำนะครับ ก็เครื่องจะมีอยู่แค่นี้นะครับเครื่องยำนะครับ สำหรับปลาสลิดวันนี้ใช้1ตัวนะครับในการยำส่วนในการทอดผมจะไม่ทอดเป็นตัวครับเดี๋ยวผมจะแล่เป็นชิ้นเป็นเส้นๆแล้วค่อยเอาไปทอดการทอดเป็นตัวมันจะต้องทอดให้กรอบครับแล้วก็ต้องทอดนานขึ้นใครทอดไม่ถึงเนื้อข้างในก็จะนิ่มหรือไม่ก็เละไปเลยครับฉะนั้นผมขอเป็นการแล่เป็นชิ้นเป็นเส้นนะครับ จะลงแป้งกรอบสักหน่อยนะครับ เราก็ไปทอดกันเลยครับ ส่วนการยำก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะใช้น้ำปลา ชูรสก่อนนะครับ น้ำปลา1ช้อนตวงไม่เต็มนะครับ ส่วนน้ำมะนาวขอช้อนครึ่ง ช้อนครึ่งนะครับ น้ำเชื่อม เป็นแบบหวานนะครับขอเป็น2ช้อน ตัวน้ำเชื่อมที่ร้านก็จะใช้น้ำตาลครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า1ถ้วยข้าวต้ม ก็จะเป็นแบบใสไม่เหนียวนะครับก็น้ำ1ถ้วยข้าวต้มประมาณนี้นะครับถ้วยข้าวต้มนะครับ ผมก็เอาพริกปั่นที่ปั่นแล้วนะครับ สะดวก แล้วก็ปลาสลิดที่ทอดแล้วนะครับสูตรนี้ก็คือน้ำยำปลาดุกฟูเราดีๆนี่แหละครับแต่ก็จะมีดัดแปลงกันไม่รู้สูตรไหนมาก่อนนะครับว่าใส่น้ำพริกเผาด้วยถ้าใครจะชอบแบบมีสีก็คือใส่น้ำพริกเผาแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใส่ครับน้ำพริกเผา ยำสามกรอบก็เหมือนกันครับก็ของผมทำมาไม่ค่อยได้ใส่แต่บางทีลูกค้าก็ชอบ อย่างปลาสลิดวันนี้1ตัวก็เท่าการทำขายของผมเลยนะครับผมทำขายผมก็ให้1ตัว ได้แล้วครับจัดใส่จานครับผม ก็เป็นยำปลาสลิดแล้วนะครับทานเล่นๆทานกับแกล้มก็ตามชอบครับยำปลาสลิด